เดี๋ยวไปต่อกันที่อีกกรณีนะครับเป็นกรณีสืบเนื่องก็คือเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่ทั้งสองท่านครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นเรื่องใหม่ก็คือวิธีการหลอกลวงที่มีการพัฒนามากขึ้น
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับทางด้านศูนย์ประสานงานการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางเทคโนโลยีสารสนเทศ ภาคธนาคารเนี่ยครับเขาเตรียมที่จะเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทบทวนมาตรการ และข้อกฎหมายเพื่อรับมือกับภัยไซเบอร์ที่มีแนวโน้มรุนแรงขึ้นเช่นเดียวกับปัญหาการหลอกโอนเงินนะครับหลังมีการตั้งข้อสังเกตมิจฉาชีพมีการเจาะกลุ่มผู้เข้าร่วมโครงการของรัฐด้วยครับ วิกฤตโควิด -19 ครับก็ทำให้ประชาชนนะครับทำธุรกรรมการเงินผ่านโมบายแบงกิ้งเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดกันเลยขณะเดียวกันก็พบว่ามิจฉาชีพก็ใช้โอกาสเนี่ยนะครับในการเข้าถึงเหยื่อเพื่อหลอกโอนเงินได้เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ศูนย์ประสานงานการรักษาความมั่นคงปลอดภัยเทคโนโลยีสารสนเทศภาคการธนาคารก็บอกว่า สมาคมธนาคารไทยก็เตรียมที่จะออกรายงานคำแนะนำสำหรับผู้ใช้บริการทางการเงินเพื่อตรวจสอบอุปกรณ์และสมาร์ทโฟนของตัวเองว่ายังปลอดภัยจากมัลแวร์หรือว่า phishing mail หรือไม่ครับหลังได้รับรายงานปัญหาการรั่วไหลของข้อมูลส่วนตัวและหลอกโอนเงินเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงของวิกฤตโควิด -19 พร้อมกันนี้ยังมีการตั้งข้อสังเกตด้วยนะครับว่าขณะนี้มิจฉาชีพมีการพุ่งเป้าหลอกลวงกลุ่มผู้ที่เคยสมัครหรือว่าเข้าโครงการสวัสดิการภาครัฐในพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับเพราะว่ามีพฤติกรรมออมเงินจำนวนมากในบัญชีออมทรัพย์ซึ่งก็ง่ายต่อการทำธุรกรรมผ่านบัญชีม้านั่นเอง ถ้าไปดูสถิติก็จะพบนะครับว่ามิจฉาชีพถอนเงินจากบัญชีม้าภายในเวลาไม่เกิน 10 นาทีเท่านั้นหลังจากที่เหยื่อโอนเงินให้ก็เลยทำให้การอายัดบัญชีม้าปลายทางไม่สามารถระงับความเสียหายของเหยื่อได้แต่ว่าช่วยลดโอกาสสร้างความเสียหายให้กับเหยื่อรายอื่นๆได้นั่นเองนะครับ ทางสมาคมก็เลยอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อเสนอปรับปรุงมาตรการและข้อกฎหมายเพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการบรรเทาปัญหาภัยไซเบอร์ภาคการเงินแล้วก็เตือนผู้ใช้บริการทางการเงินให้พิจารณาข้อมูลอย่างถี่ถ้วนก่อนที่จะตัดสินใจดาวน์โหลดโปรแกรมหรือว่าบอกข้อมูลส่วนตัวกับผู้อื่นครับ
ต้องพยายาม
22 is about to begin.
ระวังนิดนึงว่า
I would like to invite everyone to the seminar room right now.
ถามตัวเองว่า ทำไมเราต้องให้ ทำไมเราถึงต้องทำตาม
Thank you very much.
เขา ทำไมเราถึงต้องลงโปรแกรมนั้น พยายามถามตัวเองบ่อยๆผมคิดว่ามันจะช่วยเพราะบางครั้งผมว่า มันมาด้วยหลายวิธีหลอกอะ บอกสูตรสำเร็จ
แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านคะงานสัมมนาของเราในช่วงต่อไปค่ะกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านนะ
คงไม่ได้เพราะบางที เปลี่ยนจากแบบนี้ก็ไปเป็นแบบอื่น แต่ทำไม มันใช้ได้อยู่
คุณกิติเขายังได้พูดถึงปัญหามิจฉาชีพที่มีการแอบอ้างชื่อของกรมสรรพากรและหน่วยงานรัฐอื่นๆด้วยนะครับว่ามิจฉาชีพวางลิงก์นะครับที่ฝังมาแวร์คัดลอกข้อมูลส่วนตัวเบื้องต้นหากเหยื่อหลงเชื่อมิจฉาชีพก็จะมีข้อมูลเบื้องต้นสำหรับสวมบทบาทเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหลอกให้เหยื่อบอกข้อมูลเชิงลึกเสมือนคล้ายๆกับเป็นการขอกุญแจบ้านนะครับหรือว่ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์เพื่อทำธุรกรรมตามแผน ทีนี้ครับทางด้าน TB Search นะครับก็มีการจัดประชุมประจำปีเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลภัยไซเบอร์พร้อมกับจัดการแข่งขันเจาะระบบรักษาความปลอดภัยระหว่างหน่วยงานด้วยที่ต้องมีการจัดแข่งขันก็เพื่อที่จะหาช่องว่างแล้วก็แลกเปลี่ยนแนวทางการรับมือนั่นเองนะครับจะได้ไปเพิ่มประสิทธิภาพระบบรักษาความปลอดภัยเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ
นะวันนี้เรียกว่าต้อง ระมัดระวังกันมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าไม่เฉพาะช่องทาง Wi-Fi ใช่ไหมคะที่ไปใช้ในที่สาธารณะ
ใช่
ช่องทางของการไปกรอกข้อมูลในเว็บไซต์ในธุรกรรมออนไลน์ต่างๆแต่แม้กระทั่งบางครั้งถ้าคุณผู้ชมสังเกตปัจจุบันเนี่ย
ครับ
message หรือว่าข้อความเข้าโทรศัพท์ของเราเนี่ยจะแปลกไปบางครั้งอนุมัติเงินกู้บางครั้งบอกว่าเราได้สิทธิ์ในการได้รางวัลพิเศษต้องถามคุณผู้ชมว่าณวันนี้มีใครที่ยังไม่เคยได้
ครับ ใช่ ครับ
message ประมาณนี้บ้างคุณได้บ้างไหม
ได้ครับได้อยู่เรื่อยๆแต่ว่าไม่เคยกดเลยนะครับ
อ๋อ นั่นแหละค่ะสำคัญมากจริงๆแล้วเราต้องระมัดระวังคือถ้าเห็นบางทีเห็นเป็นตัวเลขและเห็นในลักษณะเหมือนเป็นธนาคาร
อ่า
อาจจะเกิดความตกใจแล้วก็เข้าใจผิดว่านั่นเป็นธนาคารจริงๆแต่อันนี้แหละคือกลที่เข้ามาหลอกลวงต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้นแล้วก็ต้องดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ครับ